โอเคครับมา ก็วันนี้อยู่กับ DragonBall Budokai Tenkaichi 3 นะครับ ตอนนี้ก็มาเล่นกันมารีเมคใหม่นะฮะ เนื่องจากคลิปก่อนนี้ใครหลายหลายคนที่ทันนะ ที่มาทันช่องผมก็จะได้ดูกันไปประมาณ กี่ part วะ ก็ประมาณ 3 part นะฮะแต่วันนี้ผมจะมา
他ではできねえバトルを体験できっぞ。
รีเมคใหม่นะครับเรามาเล่นกันใหม่เลยในภาพที่ชัดกว่านะฮะเพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยผมอาจจะ Play 2นะฮะ ภาพโคตรกากนะฮะ แต่วันนี้ครับเรามาดูกันใน 1080p 60 fps นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย เย้มาเริ่มเนื้อเรื่องแรกกันนะฮะ
よし、シナリオを選んでくれ。
โอเค
他ではできねえバトルを体験できっぞ。
ไซย่าซาก้านั่นเองนะครับ
これ
เป็นเนื้อเรื่องระหว่างตอนแรกๆที่โงกุนเติบโตขึ้นมาแล้วนะฮะ
では行くぞ。俺が案内してやる。
อันนี้เป็นเนื้อเรื่องตอนที่พี่ของโกคูนะฮะมาหาโกคูนั่นเองนะฮะ
おっと、それ以上泣くと首の骨をへし折るぞ。よし。
นะครับ
突如として現れたサイヤ人ラディッツ。
ซึ่ง ชาวไซย่าตอนแรกๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเป็นพวกร้ายนะฮะแต่ว่าโกคูเนี่ย
あまりにも強大な敵を前に、
เหมือนจะได้ผลกระทบจาก
悟空とピッコロは
ตอนที่หล่นลงมาจากดาวนะฮะมั้งนะ
一時的に恋をZ
ก็เลยทำให้โกคูนั้นเป็นคนดีนะฮะตอนแรกๆนี่ก็ร้ายมากนะครับ
級の
貴様ら、一体ここへ何しに来た？
นี่นะครับ พี่ของโกคูนะฮะ
決まってんだろ。オラの子を取り消しに来たんだ。
นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า frame rate มันจะถึงเท่าไหร่นะฮะ
兄に逆らうつもりなんだな。
ถ้าถึง 30 ก็จะ
オラには兄貴なんていねえさ。
render ให้เป็น 30พอนะฮะ ถ้าเป็น 60 ก็จะ render เป็น 60 นะครับ มา โอเค frame rate ก็อยู่ประมาณ 30 นะฮะ
カカロット、
โอเค ผมจะอัดเป็น 30 แล้วกันเนาะ
貴様もう少し頭が切れると思っていたのだがな。
โอ้ยอย่าโอ้ย ไม่โดนอ่ะ
ここまで間抜けだったとは
โอ้ โอ้
がっかりしたぞ。
ไหลไหล นี่แหละ นี่
まさか二人でかかれば勝てるなどというバカバカしい計算じゃないだろう
โอ้ แป๊บนึง จำอะไรไม่ค่อยได้เดี๋ยวขอ
な。
รื้อฟื้นก่อน พลังขึ้นเตา โอ้โห ไม่โดน โอเค มันคืออะไรวะ สีลง โอ้ โอ้ สีลงคืออะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ กูไม่รู้ โอเค อ๋อ เปลี่ยนตัวนั่นเอง ปิกโกโล
ごちゃごちゃ言い合うのはそれぐらいにしておくんだな。
เอาไป โอ้โห ไม่โดนว่ะ ทำไมเก่งจังอ่ะทำไมเก่งอ่ะ
笑わせやがって。
โอ้ย
この程度でのこのこやってくるとはな。
อะไร ตบโอ้ย
勝負ってな、ただ強きゃいいってもんじゃねえぞ。
เก่งนักใช่ไหม โอ้โห
こっちには作戦があんだ。
มา โห มา
見たふうなこと抜かしやがって。
จะสู้เหรอซาด จะสู้เหรอ ไม่ได้แดกมั้ง
ぶっ殺してやるぜ。
จับมือ ถอยท้อง เรียบร้อยไป
まぐれあたりで喜ぶなよ。
มาอุ้ย ต่างคนต่างอุ้ย โอ้โห ไม่ตัดขาว่ะ
ほう、棒だけはなかなか高いようだな。
คิดว่าเท่หรือไงวะตัดขาได้ฮะ ฮะ เอาไป นี่ power ball โอเค เข้าคัตซีนครับ
大丈夫か、ピッコロ。
เป็นไงบ้างพิกโกโล ไหวไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> いよいよ貴様たちの死が近づいたようだな。
ฉันรู้สึกว่าแก กำลังจะตายเลยนะ อะไรอย่าเพิ่งตาย
貴様を仲間にし、
นี่มัดไคโอ
やめにしたぞ。
นี่ไงนะฮะบางคนก็เรียกว่ามัดเจ้าพิภพนะครับ
我が一族の恥だ。
ยัดแมมนี่ลอยเลยจ้ะ มาเนี่ยเป็นไง เฮีย มาไปแม่งเลยโอ้โหไม่โดนโอ้ยนี่อ่ะ โอ้โหแม่งหลบได้แล้วก็กูโดนสวนเรียบร้อยเลย โอ้โห มา เราสายปล่อยพลังครับ มา โอ้ยโอ้ย นี่ นี่หายตัวกูหายตัวเป็นนี่ ต่อยไป เป็นไงมึงโอ้ย เน่าเป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงโอ้โห
思い知ったか。
ใจเย็น พี่
見本を見せてやる。
โดนเลยว่ะ
こうまでレベルが違うとは。
นะฮะผมต้องรื้อฟื้นก่อนนะครับไม่ได้เล่นมานานนะฮะ
近いぞ。
โอเค
孫悟空、
ซุนโกคู
貴様新しいとっておきの技なんかないのか。
นายคงรู้พลังของฉันแล้วสินะ
<laughs> すまねえな。
ขอโทษนะ
はっきり言ってねえよ。
ฉันไม่สนใจอะไรหรอกนะฮะผมก็แปลเท่าที่จะแปลได้นะจริงผมไม่รู้หมดหรอก
手を抜きやがって。俺は真面目に修行して新開発したってのによ。
อันนี้ผมไม่รู้เลย นะฮะ เหมือนเนี่ยอวดพวกพลังอะไรแบบเนี้ย
何をこそこそと言ってるんだ。
นะฮะถ้าเสียงดังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ
どう作戦を立てようが無駄だ。さっさとくたばってしまった方が楽だぞ。
คืออะไร
おめえ、とっておきの新しい技っちゅうんを出来上がったってほんとか。
ああ、だが気をためるのにやたら時間がかかる。
นะครับ
貴様、その間奴と一人で戦って注意を引きつけろ。
ภาพชัดแล้วนะฮะ ใครที่ เคยดูนะครับตอนนู้นเฮ้ย อะไรอ่ะ
楽しみにしてっぜ。
เฮ้ย
食い止めてみっか。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดี
せいぜい踏ん張ってくれ。
โหแม่งไม่ไหววะ ผมไม่รู้ปุ่มมันอ่ะ เพราะว่าอันนี้ผมเล่นใน
どう作戦を立てようが無駄だ。
อะไรเขาเรียกอะไรล่ะ โปรแกรมนะฮะ
さっさとくたばってしまった方が楽だぞ。
เอาไป โอ้โหไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ เอาไปเอาไป
貴様の命運もここで尽きる。
ต้องจัดเลยครับตอนนี้เราอยู่ไม่ได้แล้ว นะฮะเราต้องหนีก่อน
よ、ご飯。
นี่อันนี้ สายหนีครับสายหนี
すぐに助けてやっかんな。
สายนี้ก็มา สายนี้ก็มา บอกให้ต่ำอะครับ โอเค
ピッコロ、早くあの技を。
ปิกโกโลช่วยฉันด้วยเหรอ มา ปิกโกโลปิกโกโลดูวะ
待たせた。
เฮียอะไรก็ได้นะจัดการได้หมดแหละ
覚悟はいいか。
เรียบร้อย แรงโหดว่ะ โอเค
待て！
ระบาดร้อยกันเนาะ พลังขั้นสุดยอดครับ ดัชนีพิฆาตแสง ตายห่า
くそ、
<laughs> ตายห่าเลยเมือง
この俺がこんな奴らにやられるとは。
มีคนที่เก่งกว่าฉันอีกเหรอ ตรงนี้ถ้าผม
これまでの状況はすべて
จะไม่ผิดมันจะบอกว่า ในอีกประมาณ1ปีหรือ2ปีนะฮะ
はるか宇宙にいる俺の仲間二人に通信されている。
จะมีพวกของมันมานะครับนั่นก็คือเจ้าเบจิต้ากับไอเมงหัวล้าน นะฮะซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ นะครับ
一年、
นั่นไง in one year
さらに強い戦士が二人。
นะฮะแปลว่าอีก1 ปี in one year is time นะฮะอีก1ปีข้างหน้า จะมีคน 2คนมานะครับเมื่อกี้
一年の間にせいぜい楽しんでおくんだな。
หมายว่าเป็นคนที่เก่งกว่าเขานี่เป็น10 10เท่านะครับ แล้วไง แล้วไง
つかの間の喜びだったな。所詮貴様らはただの虫けらに過ぎんのだ。
ไม่กลัวแล้วเว้ยกูอ่ะ
楽になっただろう。
สงบนิ่งไปเลย
余計なことをごちゃごちゃ抜かしやがって。
ประมาณนั้นครับ จบ chapter แรกนะครับแต่ยังมีต่อครับคลิป ยาวๆครับยาวๆใจเย็นใจเย็นดูกันยาวๆนะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนโอเคลืมกดว่ะโทษที นะครับผมจะเล่นจนจบแน่นอนนะฮะการเปิดเทอมและเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปิดเทอมนะฮะ
サイヤ人ナッパとの戦いだ。
โกคูนะครับปะทะกับไอ
ご飯、
เชี่ยเมงนะฮะ
気を抜くな。よし。
จัดการเลย
圧倒的なパワーを持つサイヤ
นะครับ ก็ ไงผมก็จะสรุปให้น้องๆด้วยนะฮะที่ น้องๆยุคนี้คงไม่ได้ดูกันแล้วมั้งดราก้อนบอลนะ
俺にやらせてくれ。
สมัยพี่เนี่ยเป็น
一瞬で5人まとめて片付けてみせるぜ。
การ์ตูนที่ เฟี้ยวฟ้าวที่สุดแล้วครับ และเป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งของผมเลย อันนี้เป็นชื่ออะไรวะ
大地が震えている。
อะไรวะ กูจำชื่อไม่ได้อะตัวนี้ไอ้เหม่งเหมือนกันเลย เหม่งเจอเหม่งไหม
来るぞ。
ชื่ออะไรอะจำไม่ได้อะ ไม่เป็นไร ใช้ดัชนีได้ด้วยวะ โหแม่งเลือด ท่านเลือดเหลืออะไรอะ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง กูขอทีเดียวนะครับพ่อพลังของมันเนี่ย น่าจะทำให้เลือดเราลดด้วย อุ้ยเหี้ย
これほどまでとは。
เฮ้ยอะไรวะ ผมเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ จัดไปก่อนจัดไปก่อนก่อนไป อันนี้เป็น เพื่อนกันนะฮะเป็นเพื่อนกับไอเหม่งเมื่อกี้
チャージ。
เจ้าซื่อชื่อเจ้าซื่อ นะฮะเจ้าซื่อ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 นี่แน่เฮีย โอ้ยเฮียอะไรอ่ะโอ้โหโอ้
くだらねえことしやがって。
โอ้
まだ俺たちの恐ろしさがよくわかっていないようだな。
แม่งทำเด็กไอ้สัส ไอ้เหม่งไอ้เฮียวะร้าน เหม่งเอ้ย เทสซื่อ ใช่ไหมไอ้เหม่งอันชื่อเทสซื่อไหม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็สังเวยชีวิตตัวเองนะครับ เจ้าซื่อก็ตายนะฮะ
そんな、
ตัวนี้ก็ต้องแก้แค้นนะครับ
平気だなんて、ひでえよ。
เย็ดแม่งเอ้ย
チャオズのやつ、
ทำเพื่อนกูไอ้สัส
命まで張ったのに。
ทำจนร้อยนองเบา ไอ้เมง
ドラゴンボールで
ไอ้หัวลาน
生き返って
ไอ้หอยหลอด
もう二度と
โอ้ เช็ด
生き返れないんだぞ。
นี่ โอ้ คุยคุยคุย
すぐに今のクソチビにあの世で会わせてやるぜ。
ใจเย็นโอ้ ตายกันเลยกู ตามกันไปเลยฮะสองคน สู้
うわ、
มันคิดว่ามันเก่งนะฮะมันคิดว่า
脅かしやがって。
มันลอย
バカめ、
เดี๋ยวมึงไอ้สัตว์
力尽きてまた無駄死にしやがった。
โทร 191ก่อน มาแล้ว
ピッコロさん逃げて。お父さんが来るまでなんとか僕が食い止めるよ。
ตอนนี้เหมือนจะโงกุลตายอยู่นะฮะ แต่โกฮังเนี่ยไปฝึกกับพิกโกโลมานะครับก็เลยเก่งขึ้นนะฮะ
くだらねえこと言いやがって。てめえだけで食い止められるわけねえだろ。
ถามว่าโกคูตายได้ไงตายเพราะว่าสังเวยให้กับพี่นะฮะ
ピッコロさんが死んじゃったら
ตอนที่ยิงพลังใครที่ดูอนิเมะก็รู้นะฮะหรือว่ามังงะนะฮะแต่ว่าในเกมเนี่ยมันจะสรุปไปหน่อยนึง
神様も死んじゃってドラゴンボールが。
食い止めるだと？
นะฮะ
<laughs> この俺を。
เราจะหยุดฉันเหรอ
笑わせやがって、このガキが。
ไม่มีทางหรอกไอ้เปียกเอ้ย อย่าดูถูกกูไอ้แซดอย่าดูถูกกูไอ้แซด หมุนจอย
おい、
เรียบร้อย
お前もサイヤ人の血を引いてるんだ。
ไอ้หอยหลอดทำกูไอ้เหี้ยฮะฮะเก่งอะมึงอะเก่งอะไอ้เมงเก่งอะไอ้เมง
少しはこの俺を楽しませてくれるんだろうな。
โอ้ย ฮะมึงหลอยเหรอมึงหลอยเหรอโอ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
しかし、
เก๋าเก๋าอะ
お前の親父も冷たいな。
เก๋ามึงอะ เก๋าอะมึงอะฮะ
我が子を見殺しとは。
เฮียเท่ตายแหละ
<laughs>
มาดิเฮียมันกูเล่นจริงจังไปเปล่าวะเอ้าอุ้ยโอ้
ダメかい？
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้
や
โอ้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 เจนเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาอีกรอบนึง
るじゃねえか。
cutscene ก่อน
ガキ、これまでだ。
นายจะหนีไปไหน
いかん。
ถึงจุดจบของนายแล้วไม่ ใครมาวะใครมาสั่งเวยแทนพิกโกโลเหรอ พิกโกโลก็ไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้ นะฮะท่านอาจารย์มาสั่งเวยแทน มันก็จะตายไปครับ
逃げろ、ご飯。
ช่วย ฉันด้วยโกหัง
ピッコロさん、どうして僕を、助けて。
เออ
情けない話だぜ。ピッコロ大魔王ともあろうものが。
โกโล อย่างฉันเนี่ยนะต้องมาแพ้ให้กับไอ้เชี่ยเนี่ย
ガキをかばっちまうなんて
กับไอ้เด็ก
最低だ。
ที่ฉันฝึกมา เหมือนจะ ต้องดึงพลังของโกหังมานะฮะ
貴様ら親子のせいだぞ。甘さが移っちまった。
นายต้องดึงพลังโกออกมา
だが、ご飯。
ขอบคุณนะโกหัง
俺と、まともに喋ってくれたのは、お前だけだった。
ที่เป็นเพื่อนกับฉันนะ
貴様といた数ヶ月、
โกหังลาก่อนนะ
悪くなかったぜ。
ลูกศิษย์ฉัน ขอบคุณนะ แล้วก็ตายลงนะครับ ซึ้งมากนะฮะ แต่ตอนนี้กูจะมากระล้างแค้นไอ้หอยหลอดนี่ไอ้เมงเอ้ยสัตว์ อะไรมึงฮะอุ้ย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอมึงเอาหุยหุย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน โอ้พี่นี่ก็รีบจังเลย
コロさん、ごめんなさい。
นี่ อะไรอะไร อะไรอะไรโดนแล้วมึง นี่แน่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 
なんか
จัดจะไปเลยคือเป่า นี่ damage 7,000ในฮาน
やるじゃねえか。
รัวๆโดนไม่โดนไม่รู้ มาเอาเหรอ นี่เปลี่ยนตัว ใครวะ เฮ้ยมาแล้ว พระเอกมาแล้ว
ついに現れたな。
นายทำเพื่อนฉันไว้เยอะนะ
なんだその面は。気に入らねえな。
ดีใจนะที่ได้เจอนาย
へへへ、そんなにあっさりと殺してほしいのか。
มา ฉันจะได้ฆ่านายตรงนี้เลยไง
うさんぞ貴様ら。
น่าจะเห็นดีกับกู
ベジータ、
มา
カカロットの戦闘力
มาจะเล่นกูเลย
8000以上だ。
มา ดู damage ดู damage ดู damage ก่อน
間違いだ。
สู้กับกูดูด้วย
故障だ。
ดูด้วยว่ารุ่นไหนรุ่นไหนกูไปฝึกมานะเว้ยไม่ใช่คนเก่าแล้ว คนเก่าแล้ว มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มา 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 มาไอ้เหี้ย เอาเหรอเอาเหรอ เรียบร้อย บินกันเลยทีเดียว นี่ไม่โดนก็เอาไว้นี่ไปแทนแล้วกันนะครับ แหม บอลกินกี่ไง
今の一発は
กี่เวอร์ชันหนึ่งเลยนะเว้ย บินไปดิ บินไปเด้ ไม่โดนนะ ไม่เป็นไร มา นี่ นี่
天津飯の恨みだ。
นี่ อะไรอะไรฮะฮะฮะ เอาไว้ยัดเต็มหน้ายัดเต็มหน้า มันต้องจบด้วยท่าสวยๆใช่ไหม มันต้องจบด้วยท่าสวยๆใช่ไหม
ベジータ。
เวจิต้า
もう叩けねえはずだ。3D、とっとと地球から消えろ。
นายไม่ได้มาคนเดียวหรอกนายกำลังคุยกับใครอ่ะ
ベジータ
Help me ช่วยฉันด้วยเวจิต้าช่วยฉันด้วย
動けないサイヤ人など必要ない。
ฉันเจอ เดี๋ยวฉันจะไปหาแก มาดิมานะครับมาลุยต่อครับผมลุยต่อ ถึงตอนอนิเมะเนี่ยภาพอาจจะกากหน่อยนะฮะ แต่ผมคิดว่ามันโคตรสนุกนะครับ แนะนำครับแนะนำ
この辺りなら人も動物もいねえだろう。
ไอตอนนี้ก็ข้ามมาถึงตอนที่โกคูสู้กับเวจิต้าเลยนะครับ นี่กับผมเวจิต้า
喜ぶがいい。
หลายคนเด็กๆอ่ะเฮ้ยเพ่เวจิต้ามันคนดีไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้มันเคยเป็นตัวโกงมาก่อนนะครับ
貴様のような下級戦士が超エリートに遊んでもらえるんだからな。
มา
サイヤ人は生まれてすぐ戦士の素質を検査される。
นะฮะเวจิต้าเป็นซูเปอร์ไซย่าเหมือนกันเป็นชาวไซย่าเหมือนกัน
要するに貴様は落ちこぼれだ。
นะฮะไม่ใช่เป็นซูเปอร์ไซย่าซูเปอร์ไซย่าตอนนี้ไม่มีใครทำได้นะครับ
このおかげでオラこの地球に来れたんだ。
ยังเป็นพลังในตำนานอยู่นะฮะ
感謝しなきゃな。
ไม่สนใจเฮีย
それによ、落ちこぼれだって。
มา
では努力だけではどうやっても越えられぬ壁を見せてやろう。
โอ้ถึงกันหลบเลยว่า กากว่า เอาไปเอาไป
どうしたカカロット、そんな程度じゃないだろう。
มาคาคารอตตู้ คาคารอตตู้
ナッパのやつを倒した時はこんなもんじゃなかったはずだ。
เอาไปโอ้โหยัดโอ้โหมันยัดกูกลับโอ้โหโอ้ยเหี้ยเกือบไปเกือบไปเวจิต้าไอ้หัวหลอด นี่ไงโอ้
今のが限界だとしたらとんだ期待外れだ。
โอ้ โอ้ โอ้โหไม่โดนโอ้โหไม่กันได้หรอ ไหนวะเป็นไหนแล้ววะ
しょう、危ないやつだぜ。早く決めねえと確かにやばそうだ。
นี่ไง โอ้ มาไกโอโอ้โหไม่โดน เฮ้ยไป โอ้ นี่ พลังขึ้นเตาโอ้โหไม่โดนว่ะเก่งชิบหายเลย เก่งชิบหาย เอาไงมา จะเอาวันกินจีเลยไหม
許さねえぞ。
โดนแล้วมึงเรียบร้อยแน่นอน เรียบร้อยแน่นอน
その薄ら笑いもたちまち消え去るぞ。
วันกินจีเวอร์ชัน 1ครับ นะฮะ โอ้โหไม่โดนอีก เราเล่นสายพลังนะครับ ไม่ค่อยเน้นโจมตีสักเท่าไหร่ โอ้ไม่อยากดูนะมึงกากไง มาดิ
宇宙一なんだ。
มาดิ โอ้โหโอ้โหมาถึงนี่เลย นี่ไง โอ้ โอ้ใจเย็นเลย บาดเจ็บแล้วครับ
この俺が
นะฮะ
あんなゴミを相手に
เวจิต้าน่าจะกลายเป็นลิงนะครับถ้าจะไม่ผิด
気高い血を。
มันใช้พลังทำให้ดวงจันทร์นั้นทำเป็นที่อะไรสักอย่างนะฮะ โอ้ยเหี้ยเอาละเอาละตานกันเลย
俺のギャリック砲とそっくりだ。
บอกเลยครับ มีแต่เด็ก กระจอก งอกง่อย มา
なんて木だ。
เราบ้างดิ อย่าไปกลัวมัน
まるで地球全体が揺れてるみてえだ。
โอ้โหไม่โดนสักก่อนว่ะไม่ทัน นะฮะ น่าจะใกล้เกิน ไหนอยู่ไหนมึงออกมา มาอีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง
お許さ。
เอาไปเลย เสร็จตูแล้วมึงเอ้ย หงายเงิบหงายเงิบ เอาแล้วเอาแล้วนะครับ นี่ฮะเป็นช่วง ที่มันกลายเป็นลิงนะครับ
どうだカカロット。
ดูล่างนี่สิคาคารอต
もう終わりだ。
ดูพลังนี่สิคาคารอตแล้วทำไม แล้วทำไม
どうした。
โอ้เราทำอะไรไม่เข้านะครับโอ้โห
逃げることもできんか。
โอ้ย ใจเย็นโอ้ย
どうやら力に差がつきすぎたようだな。
นี่ไงนี่ไง มีทางเดียวครับเราต้องยัดพลังนะฮะเราไม่อยากจะเข้าใกล้มัน มันเคลื่อนไหวช้าครับใช้ท่าสุดท้ายได้เลย
オラと地球の元気玉を
นะโอกาสโดนสูงนะครับ เฮียมันก้อนหินบังไอ้เฮีย มาเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก
こんなバカなことありえん、絶対に。
โอ้โห นี่ฮะเราสู้ถ้าเราสู้แบบประชิดเนี่ย ไม่ไหวนะฮะ มันไม่สะเทือนมันเลย
音を見てる。
โอ้ นะฮะ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ แพ้อีกแล้ว คือตูไม่รู้ไงว่าอะไรกดตรงไหนกูรู้แต่ A อย่างเดียวอ่ะ
もう許さねえぞ。
กูรู้แต่ A อ่ะเข้าใจไหม
元気玉だ。オラと地球の元気玉を
กูรู้แต่ A อ่ะโอ้โห
食らわしてやる。
โอ้โหโดนเลย เก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย เฮ้ย พลังนี้อ่ะอุ้ย
貴様、次はどんな小細工を用意してるんだ。
อะไรวะ เราต้องใช้ท่าสุดท้ายวะ เหมือนแม่งเลือดเราแพ้แน่
俺はサイヤ人の王子、超エリートだぞ。
เอาไป เรียบร้อย ได้เว้ยอันหนึ่ง อันหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ ดีกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่ได
の上様だ。
้ โหมันเอาด้วย เอาเหรอเอาเหรอ
ねえぞ。
เอาเหรอเอาเลยครับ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  เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ เป็นไง
とうとうやったな。
<laughs> นะครับก็จบครับผม นะ โอเค
どうもっとも
ก็จบไปแล้วนะครับ เราก็ได้เบจิต้ามาเ
急がせ。
悟空の活躍により
ป็นเพื่อนอีกคนนึงนะฮะยังไม่เป็นหรอก
地球。
นะฮะ เพราะว่าเฮ้ย save ดิ
おお、新しい。
แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่ออกมานะครับ
とにかくフリーザ、ベジー
นั่นก็คือ
サイヤ、と
เนื้อเรื่องอันนี้เป็นเนื้อเรื่องของ
にかくいろんなバトルがベジータ界王様が言う
The Movie นะฮะเราจะไม่เล่นก่อน เราจะมาเล่นนี่ครับผม เนื้อเรื่องของฟรีเซอร์ใน
フリーザっつうやつは
part หน้านะครับ
どんぐらい強いんだろう。
โอเค part นี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามมาด้วย part นี้จะมีซุปเปอร์ย่าออกมาแล้วนะฮะไงชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผมรักผมแล้วอย่าลืมกด subscribe นะฮะเพื่อติดตาม DragonBall ต่อไปนะครับไงก็ฝากโปรเจกต์นี้กันด้วยนะฮะสนุกไงก็บอกกันด้วยคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายเย้